คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ลงพื้นที่จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายย้อมสีเปลือกไม้บ้านผักคำภู ในโครงการพัฒนาและยกระดับคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์โอท็อป จัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีเปลือกไม้บ้านผักคำภู ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิทย์สุวรรณรงค์ รองคณบดีฝ่ายวิชาการแผนงานและประกันคุณภาพการศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และอาจารย์ดอกเตอร์ทรงพลประโยชน์มี ประธานสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมพร้อมคณะทำงาน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้สมาชิกวิสาหกิจชุมชน มีทักษะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติม และยกระดับวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีเปลือกไม้ บ้านผักคำภู ให้มีคุณภาพสูงขึ้นอย่างยั่งยืน โดยมีสมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบ คน ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์บริการสนับสนุนนักศึกษาพิการ หรือศูนย์ ดี เอส เอส มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยนายธีรยุทธสาแดง หัวหน้าศูนย์พร้อมเจ้าหน้าที่จากศูนย์ ดี เอส เอส เข้าร่วมงานวันคนพิการสากลจังหวัดสกลนคร ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมสกลแกรนด์พาเลซ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร โดยนางสาววรางคณาวงศ์มหาชัย พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดงาน ภายในงานมีการจัดกิจกรรมการปราศัยของนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร การจัดนิทรรศการและนวัตกรรมเพื่อคนพิการ และพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่คนพิการต้นแบบ ทั้งนี้นางสาวนันศินีขุนเรศ นักศึกษาพิการผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินชั้นปีที่สี่ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เข้ารับมอบรางวัลด้านการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง นอกจากนี้ศูนย์ ดี เอส เอส มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้ให้บริการล่ามภาษามือภายในงาน โดยมีผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วยคนพิการและครอบครัว ผู้ดูแลคนพิการ องค์กรด้านคนพิการ รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ความเป็นเลิศด้านหนองหาน สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลประเทศไทย องค์กรการพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งสวีเดน สมาคมส่งเสริมการพัฒนาลุ่มน้ำอย่างยั่งยืน และสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการไทย พี บี เอส ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลเชิงวิชาการ การบริหารจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างชาญฉลาดและยั่งยืน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ห้องประชุมดุสิตา โรงแรมภูพานเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กล่าวเปิดโครงการ จากนั้นนายนิพนธ์มูลเมืองแสง นายกสมาคมส่งเสริมการพัฒนาลุ่มน้ำอย่างยั่งยืน ได้แนะนำรายละเอียดในการจัดกิจกรรม และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสถานการณ์พื้นที่ชุ่มน้ำจากเครือข่ายพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งสี่แห่ง และช่วงบ่ายเป็นการเสวนาทางวิชาการ การบริหารจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างชาญฉลาดและยั่งยืน โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งมีบุคลากรภาครัฐ เอกชน ภาคประชาชน เข้าร่วมโครงการดังกล่าว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่ห้องประชุมสรัจจันทร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี และหัวหน้าส่วนราชการภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จำนวน สิบสอง ส่วนราชการ ร่วมลงนามบันทึกในข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือการเสริมสร้างวัฒนธรรม และค่านิยมสุจริต และการต่อต้านการทุจริตประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกล่าวคำปฏิญาณตนเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมและค่านิยมสุจริต และการต่อต้านการทุจริตในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ให้แก่คณาจารย์บุคลากร และเจ้าหน้าที่ได้ตระหนักถึงวัฒนธรรมและค่านิยมสุจริต และการต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ ซึ่งถือเป็นกลไกการขับเคลื่อนการป้องกัน และต่อต้านการทุจริตตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ของชาติ